สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในสดุดีที่104นะครับข้อ 10ถึง17 ผมให้หัวข้อมาที่ว่าทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้นะครับพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่104 ทั้งบทอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าสดุดี104 นั้นเป็นการสรรเสริญการทรงสร้างของพระเจ้าและในข้อที่ 10ถึง17 ก็ได้พูดถึงการที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระองค์ทรงกระทำให้น้ำพุพุ่งขึ้นมาในหุบเขาน้ำนั้นไหลไประหว่างเขาในบรรดาสัตว์ได้ดื่มและให้ลาดับความกระหายของมันที่ริมน้ำนั้นนกในอากาศจึงได้มีที่อาศัยมันร้องอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้พระองค์ทรงรดภูเขาจากที่ประทับอันสูงของพระองค์แผ่นดินโลกอิ่มด้วยผลพระราชกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้หญ้างอกงามเพื่อสัตว์เลี้ยงและผักให้มนุษย์ได้ดูแลเพื่อเขาจะได้เกิดอาหารจากแผ่นดิน เหล้าองุ่นซึ่งทำให้ใจมนุษย์ยินดีน้ำมันเพื่อทำให้หน้าของเขาทอแสงขนมปังซึ่งเสริมกำลังใจมนุษย์บรรดาต้นไม้ของพระเจ้าได้อิ่มหนำคือต้นสนสีดาแห่งเลบานอนซึ่งพระองค์ได้ทรงปลูกไว้นกสร้างรังของมันอยู่ในนั้นนกยางนั้นต้นสนสามใบเป็นบ้านของมันพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงการเลี้ยงดูโลกใบนี้อันที่หนึ่งครับพระองค์ประทานระบบชลประทานโลกไว้ อันที่สองก็คือพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งให้เกื้อกูลกันพระองค์เลี้ยงดูโลกใบนี้ด้วยวิธีเหล่านี้นะครับตั้งแต่ข้อที่ 10ถึง17 อันแรกครับในข้อที่ 10 พระองค์ทรงกำหนดทั้งขอบเขตน้ำทางเหนือทางใต้เนี่ยนะครับพระองค์ทรงกำหนดให้น้ำไปตามหุบเขา แน่นอนว่าตัวน้ำเองมันไปไหนไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่ให้มีหุบเขาเกิดขึ้นดังนั้นเองพระองค์จึงวางจัดสรรให้ภูเขามันเกิดขึ้นในจุดต่างๆของโลกนี้เพื่อน้ำจะได้ไหลไปตามภูเขาเหล่านั้นและมันก็อยู่ทั่วโลกทีเดียวครับแต่ส่วนที่ไม่มีล่ะครับข้อ 13 พระองค์บอกว่าพระองค์ก็ให้ฝนตกครับเพราะบางที่ไม่มีภูเขาพระองค์จึงให้ฝนตกเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้โลกอิ่มด้วยผลราชกิจของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าทรงมีระบบชลประทานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับพระองค์ทรงควบคุมน้ำแผ่นดินโลกตามพระประสงค์ของพระองค์เจ้า นะครับถึงแม้ว่า น้ำเคยถูกใช้เพื่อการทำลายแต่สุดท้ายพระองค์ก็รักษาโลกนี้ด้วยน้ำเช่นเดียวกันนะครับน้ำมีประโยชน์เห็นได้ชัดก็คือหล่อเลี้ยงบรรดาชีวิตของสัตว์น้ำยังเป็นแหล่งสำคัญของสัตว์จำนวนมากมายในข้อที่ 11 12 นะครับสัตว์ได้ดื่มนะครับข้อ 12 ที่ริมน้ำนั้นนกได้มีที่อาศัยนะครับนอกจากมันจะอยู่ตามกิ่งไม้แล้วมันก็อยู่ตามริมน้ำด้วยเอาล่ะครับนั่นคือประการที่1ทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้ด้วยสร้างระบบชลประทานนั่นเองประเทศไหนก็ตามที่ไม่มีระบบชลประทานที่ดีนะครับก็พลาดจากวิธีการของพระเจ้าเพราะต้องเริ่มต้นที่ชลประทานในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถพระองค์ทรงเน้นเรื่องระบบของน้ำเพราะอะไรครับเพราะน้ำเป็นหัวใจสำคัญของประเทศเลยก็ว่าได้ประการที่2ครับก็คือโดยทรงสร้างให้สรรพสิ่งเกื้อกูลกันข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 18เนี่ยนะครับเราก็สังเกตว่า หญ้าเป็นอาหารต้นทางของสัตว์ต่างๆนะครับเขาเรียกว่าอาหารต้นทางนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมนุษย์ก็ได้จากสัตว์เหล่านั้นผักก็ได้จากสิ่งเหล่านั้นน้ำเป็นตัวแรกแล้วก็พระเจ้าให้มีหญ้าเกิดขึ้นมีผักเกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์ได้อาหารจากนั้นและพระคัมภีร์บอกว่าไม่ใช่เพียงแต่เลี้ยงดูเขาเท่านั้นนะครับพระองค์ยังให้มนุษย์นั้นมีความรู้สึกชื่นชมยินดีจากอะไรด้วยครับจากเหล้าองุ่นจากน้ำมันที่เอามาแต่งเติมให้มีความงดงามมากขึ้น จากขนมปังที่หล่อเลี้ยงในแต่ละวันแถมพระองค์ยังเลี้ยงต้นไม้ใหญ่ๆไม่ใช่แค่ต้นหญ้าต้นไม้ใหญ่ๆอย่างสนสีดาพระองค์ก็ทรงปลูกเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้ระบบนิเวศมันดีและกันเองพระเจ้าสร้างทุกอย่างให้เกื้อกูลกันขอบคุณพระเจ้าครับทุกอย่างในพระคัมภีร์ตรงนี้นะฮะแม้แต่นกบางชนิดนะครับนกธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นนกที่พระเจ้าถือว่าบริสุทธิ์กินได้ส่วนนกยางเป็นสัตว์ไม่สะอาดแต่ไม่ว่าจะเป็นนกที่สะอาดนกไม่สะอาดพระเจ้าก็เลี้ยงดูหมดครับพระองค์ไม่ได้แยกเลยคนดีคนชั่วพระเจ้าก็เลี้ยงหมดนั่นเป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้ดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้พระคัมภีร์บอกว่าเราจะไปกังวลทำไมครับถ้าเราเองดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราด้วยครับอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงดูโลกใบนี้โดยทรงประทานระบบชลประทานที่ดีขณะเดียวกันพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งให้เกื้อกูลกันขอให้ข้าหลายนั้นได้เลียนแบบพระองค์เจ้าในชีวิตข้าพงหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายเป็นคนที่จะเกื้อกูลกันและกันขณะเดียวกันให้ได้รู้จักการไว้วางใจพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระผู้เลี้ยงเสมอพระองค์เจ้าข้าเพราะว่าทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำขึ้นนั้นพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ข้าหลายเชื่อว่าชีวิตข้าพงหลายพระองค์เอาพระทัยใส่เช่นเดียวกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าพรครับ